สวัสดีครับพบพ้อกับมูลมีพาแซ่บ Channel ดูว่าอย่างหน่อยบ่ว่าทั้งช่องเพจหรือว่าช่อง YouTube พี่น้องเนาะ มื้อนี้อย่างน้อยพาพี่น้องมากินปลานิลราดพริกหรือว่าปลานิลลุยสวนพี่น้องผักมีเพียบเลย สมชื่อว่าปลานิลลุยสวนเนาะเพียงเนาะน้ำจิ้มแบบตำหยาบๆพี่น้องมันยังแซ่บจึงได้ยำนำ พี่น้องเขาไม่เห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งมักอะไรถือใจกระแชร์ให้กับมูลมีพาแซ่บ Channel ด้วยเพียงเด้อพอมีกำลังอกกำลังใจสู่ต่อไปจากช่องน้อยๆพี่น้องอยู่บนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านของคนเมืองนอกของหน้าสั่งส่องอยู่ ตอนนี้กำลังลอยคออยู่กลางทะเลพี่น้องคันพี่น้องบ่ดึงเขาฟังเขาต่อก็บ่ได้ฮอดฟังเขา ฮอดฟังเขาต่อง่ายพี่น้องเขาไม่เห็นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยเพียงเด้อ กดกระดิ่งให้นำ บ่ได้ได้มีกำลังอกกำลังใจสู่ต่อไปมาพี่น้องมีหัวปีนำ มีใบผักหอมเปรย์ก็มีต้มหน่อไม้มีกะหล่ำปีมีดอกแคมีผักบุ้งมีบักแข้งพี่น้อง สมชื่อว่า ปลาราดพริกเนาะเพียงแล้วหรือว่า นึ่งปลานิลลุยสวนพี่น้อง อาจจะมีใส่เมนูแบบว่า <laughs> อาจจะ มีการกินใส่มือใส่สอนน้ำมันเพียงเด้อ ก็อย่าว่ากัน มาเด้อพี่น้องเด้อ น้ำจิ้มพี่น้อง แบบเปรี้ยวหวาน สัวให้เบิ่งพี่น้องมันมาเด้อพี่น้องเด้อมาแซ่บๆกันพี่น้องไหม มาแซ่บๆกันกับเมนูนี้ น้ำจิ้มนี่หอมดีพี่น้องมึงหน้าสดจากตนเลย เพราะว่าหน้าจะสวนจากของเอง พี่น้องมาสิว่าเมนูหยังเนาะแม่น้ำไปนิ่งไปนิ่นลุยสวนพี่น้องหนึ่งไปนิ่นลุยสวน ดอกแค่น้ำกะหล่ำปี หัวปีต้มน้ำมัน มะแข้ง จวดครับพี่น้อง น้ำคนพี่น้องเขาจะเชื่อมเป็นสร้าง ผักบุ้งแดงมันอยากดำนะเพียงเนาะ อุ้ยแซ่บครับน้อง หวานเค็มด้วยน้ำปลาร้า เปรี้ยว เนื้อปลานิลขาวจั๊วะ อืม ปลานิลตัวละโลพี่น้อง มาพี่น้องมาเนื้อปลานิล อืมแซ่บครับพี่น้อง เดี๋ยวพี่น้องมานั่งกินน้ำเด้อ น้ำจิ้มยางหน่อยจะตำเส้นหมูพริกแข็งหมูพริกสดใจน้ำพี่น้อง หางเต้ให้หอม เดี๋ยวไปนึง ขอหยาบพี่น้อง มาดูสวนต่อพี่น้องมัน อุ้ยจวดทำมันออกมือพริกดิบ จวดไรจวดแล้ว ผักกับตอนเป็นเน้นใส่พี่น้องมันไหม หมองทองมันแซ่บๆพี่น้องปะนี่มันมัน อืม สุ่มตามพี่น้อง อืม สมสืบปลาราดพริกด้วยเป็นนิ่นด้วยสวนอีกตัวพี่น้อง เอาด้านการผัก เนื้อพี่น้องเนื้อปลา อืม มาพี่น้องมั้ย อืม คักคักพี่น้อง สุดยอดเหลือเกิน เครื่องนี่ตำหยาบๆพี่น้องจังแซ่บ ตำมันหยาบมาแซ่บพี่น้อง อุ้ยสุดยอดครับบุญน้องมัน ไปเครื่องหนึ่งพี่น้องตัวใหญ่ตัวละโล นี่เครื่องหนึ่ง มันนี่อย่างหน่อยมาเห็ดปลานิ่นด้วยสวนพี่น้องหรือว่าปลานิ่นราดพริกพี่น้องเนาะรสเด็ดเผ็ดถึงใจพี่น้องเอ้ยถึงกินไปน้ำเชิงเหือแตกไปน้ำมัน เอาคลิปนี้อย่างหน่อยจะฝากพ่อแม่พี่น้องไปสัมหินก่อนเพียงเนาะ คลิปหน้าจะพบพบกันใหม่ ขออภัยพี่น้องพี่น้องขอเป็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งมากระไดถึงจะแชร์ให้กับคนบ้านนอกของหน้าสั่งส่งน้อยๆบนหน้าจอโทรศัพท์ของท่านพี่น้องนอกตอนนี้ช่วงนี้ก็นั่งลอยคออยู่กลางทะเลอยู่ ถ้าพี่น้องเขาไม่เห็นคลิปพี่น้องมากดให้พี่น้องมาติดตามให้ก็บ่ได้ดึงพี่อย่างหน่อยหอดต่อหอดฟังง่ายได้เพียงเด้อ คลิปนี้จะฝากทีมไม่ใช่ไปก่อน หนึ่งปลานิ่นด้วยสวนพี่น้องหรือว่าปลาราดพริกเพียงเนาะแซ่บๆอีกเมนูหนึ่งของ อันสองนี้พี่น้อง คลิปหน้าจงพบพอกับไม่ขอว่าพี่น้องสุขภาพแข็งแรงโรคภัยไข้เจ็บจะมาเบียดเบียน นอนหลับในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสนสวัสดีครับ